สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผมเบิร์ดสูตรบอลกันเหมือนเดิมนะครับ แต่วันนี้นะครับจะไม่ได้มาวิเคราะห์บอลนะครับ แต่จะมาบอกเทคนิคการแทงบอลให้กับนักลงทุนมือใหม่และมือเก่านะครับ วิธีสังเกตราคาบอลไหลนะครับ ราคาบอลไหลนะครับคือราคาการเปลี่ยนแปลงราคาการต่อรองในการแทงบอลออนไลน์นะครับที่จะเกิดขึ้นในช่วงก่อนการแข่งขันและระหว่างการแข่งขันนะครับ โดยราคาบอลไหลนั้นนะครับจะสะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของทัศนคตินักลงทุนฟุตบอลต่อผลการแข่งขันนะครับ โดยจะมีข้อมูลมากกว่าหรือมีความมั่นใจในทีมที่ตัวเองเชียร์นะครับ ก็จะทำการเดิมพันมากขึ้นนะครับ ซึ่งจะส่งผลให้ราคาต่อรองนั้นๆนะครับลดลง เรามาเข้าหัวข้อของเรากันเลยนะครับ วิธีสังเกตราคาบอลไหลนะครับ ก็คือการเปลี่ยนแปลงของราคาบอลต่อรองนะครับ ก่อนการแข่งขันและหลังการแข่งขันนะครับ ซึ่งนักลงทุนฟุตบอลนะครับ สามารถนำมาวิเคราะห์เพื่อเพิ่มโอกาสในการชนะเดิมพันได้นะครับ โดยวิธีสังเกตราคาบอลไหลง่ายๆนะครับ มีอยู่ 2 จุดด้วยกันนะครับ ข้อสังเกตแรกนะครับ คือการสังเกตความผันผวนของราคานะครับ ราคาบอลไหลหลอกนะครับ มักจะมีความผันผวนสูงนะครับ ไหลขึ้นและลงตลอดนะครับ โดยอาจจะไหลขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ ในช่วงแรกๆจากนั้นก็ไหลลงอย่างรวดเร็วในช่วงท้ายๆเหมือนกันนะครับท้ายที่สุดนะครับ ราคาบอลไหลหลอกนะครับ มักจะวนกลับมาอยู่ในราคาเดิมเสมอนะครับ วิธีที่2นะครับคือสังเกตความสูสีของทั้ง2ทีมนะครับ เช่นนะครับ การแข่งขันใดก็ตามนะครับ ที่ทั้งสองทีมดูแล้วสูสีกันนะครับ ก็มีโอกาสที่จะไม่เกิดราคาบอลไหลมากเท่าไหร่นักนะครับ หรือหากเกิดก็อาจจะเกิดการไหลน้อยมากนะครับ แต่ถ้าหากเกิดจริงแล้วไหลลงเยอะผิดปกตินะครับ ให้นักลงทุนนะครับคาดการณ์ได้เลยนะครับ ว่าทันทีนะเป็นราคาบอลไหลหลอกนะครับอันนี้ก็เป็นข้อเพิ่มเติมให้นะครับ ราคาบอลไหลจริงไหลหลอกดูยังไงนะครับ หลายคนอาจสงสัยนะครับว่าราคาบอลนั้นไหลจริงไหลหลอกคำตอบก็คือไหลจริงและไหลหลอกนะครับ จะปนกันไปนะก็ขึ้นอยู่กับว่านะครับใครเป็นคนกำหนดราคาบอลนะครับ หากราคาบอลไหลนะครับตามปัจจัยต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ เช่นฟอร์มการแข่งขันของทั้งสองทีมสถานการณ์ในลีกสภาพอากาศเป็นต้นนะครับ แสดงว่าบอลไหลนั้นนะครับ ไหลจริงแล้วมีโอกาสจะเกิดขึ้นนะครับ ออกมาตามราคาบอลนะครับ แบบนี้เรียกว่าราคาไหลจริงนะครับ หากราคาบอลไหลผิดปกติเช่นนะครับ ไหลเร็วเกินไปไหลสวนทางกับปัจจัยต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แสดงว่าราคาบอลไหลนั้นนะครับ อาจจะเป็นการหลอกผู้เล่นนะครับ มีโอกาสนะครับที่การแข่งขันจะออกมาไม่เป็นไปตามราคาบอลนะครับ แบบนี้เรียกว่าราคาบอลไหลหลอกนะครับ วิธีแก้นะครับ เมื่อแทงบอลราคาไหลผิดปกตินะครับ หากนักลงทุนพบว่าราคาไหลผิดปกตินะครับ อาจจะเป็นไปได้ว่าราคาบอลไหลหลอกนะครับ นักลงทุนสามารถแก้ทางได้ดังนี้เลยนะครับ วิธีที่1นะครับ คือหลีกเลี่ยงการแทงราคาบอลที่ไหลผิดปกตินะครับ วิธีที่2นะครับ ให้รอราคาไหลกลับเข้าสู่สภาวะปกติก่อนนะครับ แล้วค่อยแทงนะครับ ส่วนวิธีสุดท้ายนะครับ แทงสวนราคาบอลที่เปิดไหลผิดปกตินะครับ ก็ถ้าหากพี่ๆท่านไหนนะครับมีวิธีแก้ที่แตกต่างจากนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับอันนี้ทิ้งท้ายนะครับเราเป็นนักลงทุนนะครับไม่ใช่นักพนันนะครับได้ก็ต้องรู้จักพอนะครับเสียก็ต้องรู้จักเลิกอย่าทำให้คนอื่นเดือดร้อนก็เป็นพอนะครับก็สำหรับท่านใดนะครับที่อยากได้เทคนิคเพิ่มเติมนะครับก็สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้ที่เบิร์ด8899อย่าลืมแอดข้างหน้าหรือจะกดลิงก์ด้านล่างที่ผมปักหมุดไว้ให้ก็ได้นะครับสำหรับคลิปหน้านะครับจะเป็นเทคนิคอะไรนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับท่านไหนนะครับที่ยังไม่กดติดตามนะครับช่วยกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ